สวัสดีค่ะ แฟนคลับที่รักทุกๆท่าน วันนี้วันที่ 8 พฤษภาคม พศ 2563 นะคะ มาแล้วนะคะ มาแล้วสาวดำพารวยเฮงๆนะคะ หน้าตาช่องก็ไม่เหมือนคนอื่นนะคะ <laughs> นะคะ แฟนคลับที่รักคะเมื่อวานนี้ นะคะ เมื่อวานนี้หลุดนะคะ มีน้องพรคนเดียวนะคะ น้องพรคนเดียว ที่เข้า 62 นะคะ นอกนั้นหลุดหมดเลยค่ะ สาวดำก็หลุดนะคะ เอาตั้งแต่ว่าท่านได้อัดคลิปก็ว่ามีคนโทรมาให้นะ ฮัลโหลจ้า
จ้า ไม่เย็นจีบจ้า
จ้า
อันกางเกงอ่ะวอร์มเสร็จแล้วเด้อค่ะ
ฮะ
อันกางเกงวอร์มใส่ยางยืดเสร็จแล้วเด้อค่ะเด้อ
คุณแม่ไปเอา 2-3 เทื่อแล้วปิดร้านตลอดเมื่อวานนี้ก็ไปก็เห็นแต่ปิดร้าน
โอ้ค่ะนี่อ่ะหนูไปขอนแก่น3 มื้อ
นั่นแล้วล่ะโอเคโอเคเดี๋ยวมื้อนี้คุณแม่ออกไปจ้า
จ้าถ้าคุณแม่มาหนูไปแวะมาเอาเด้อค่ะเด้อขอโทษหลายๆ
จ้า จ้าหวัดดีจ้า
ว่าจะโทรบอกเพราะว่าหนูโทรไปแต่มื้อนั้นแล้วว่าจะบอกแม่ไม่ได้รับก็เลยเอา บ่เป็นหยังดอกดีก็เลยว่า
จ้าจ้ามื้อนี้มาแล้วเนาะเดี๋ยวตอนบ่ายคุณแม่ไปเอาจ้า
จ้าค่ะค่ะสวัสดี
ค่ะหวัดดีจ้าหวัดดีจ้า ค่ะมื้อวานนี้น้องพรเป็นดาวเด่นผู้เดียวแล้วเนาะ โอ้โหบ่น่าเชื่อเลย 8-9 คนหลุดหมดเลยของนางนี่หลุดทุกน้อยเลย บ่เข้าจักน้อยค่ะ บ่เข้าจักน้อยมีน้องพรผู้เดียวเพิ่นให้มาหาตัว เพิ่นให้มาหา7 4 1 3 5 6 2 8 4เข้าน้องพรผู้เดียวค่ะท่านผู้ชม ค่ะ มื้อนี้วันที่8ขอแก้ตัวใหม่เนาะท่านผู้ชมเนาะ ขอแก้ตัวใหม่ได้อค่ะเด้อ มื้อนี้บอกของสาวดำพารวยก่อนนะค่ะเด้อ สาวดำพารวยก่อนเอามื้อนี้เป็นจังไดป๊าดเข้ามาทุกมื้อมื้อ หลุดวันนี้แม่นเนาะอ้าวของสาวดำเด้อจ้าของสาวดำ37เด้อค่ะเด้อ เขียนไว้นะจ้า37สาวดำเด้อจ้า37 12ของนางเด้อจ้าเด้อ นะคะแล้วก็95ของสาวดำเด้อค่ะ48 32 93ค่ะ ของนางเป็น3น้อยเด้อค่ะเด้อท่านผู้ชม3น้อยเด้อจ้า24นะคะ ของนาง24มี10หางคือเก่าเด้อจ้า 37 12 95 48 32 93 24ของนางนะคะเด้อ1 2 3 4 5 6 7น้องของนางเนาะ33ค่ะ88นะคะ35นะคะ43ค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10วันนี้นะคะจะมี67ด้วยนะคะ นะคะพี่น้อง มือนี้สาวดำ มี3น้อยค่ะมือนี้มี16โตเอ้ยมี12โตเนาะเพราะว่ามันบ่ได้กลับดอกจ้ะมันมี33กับ88เพิ่มมาเนาะ37 12 95 48 32 39 24 33 35 43 67ค่ะท่านผู้ชมสาวดำนะคะเด้อมื้อนี้วันที่8เนาะ นะคะเนาะของสาวดำเนาะก็เนาะท่านผู้ชมเนาะ เอาบัดนี้ของน้องพรน้องพรคนเก่ง น้องพรคนเก่งมาแล้วนะคะน้องพรคนเก่งเฮาท่านผู้ชม ของน้องพรสิหยังนั่นเดี๋ยวก็ได้เลื่อนหาก่อน น้องพรคนเก่งนะคะน้องพรผู้ใดบ่เขาเล่าเขาผู้เดียวเลยเล่า ของน้องพรนะคะเด้อ60 60จ้ะ68นะคะเด้อ60 68น้องพรนะคะ83 84น้องพรนะคะแล้วก็88นะคะ2 2 3ค่ะ ของน้องพรให้มาวันนี้60 68 88 83 84 23ค่ะของน้องพรนะคะเด้อ น้องพร น้องพรมาแล้วอันนี้เป็นหวยฮานอยเด้อฮานอยได้อค่ะเด้อเป็นฮานอยจ้ะท่านผู้ชม อ๋อทีนี้ของ น้องนานะคะของน้องนานะก็จะมี97 76 39 23 74ค่ะน้องนานะคะ น้องนา น้องนามาแล้วน้องนามาแล้วค่ะ พี่หนูนะคะ พี่หนูนะคะพี่หนู89ของพี่หนู89 59นะคะ89 59 80 45นะคะ89 59 80 45 23มาท่านผู้ชมของพี่หนูค่ะ ของพี่หนูพี่ลุงเป็นไง เอาปุกกี้ปุกกี้มายังเดี๋ยวดูก่อนจ้ะ กุ้งน้องปุกกี้นะคะ64นะคะ60นะคะ35 47 63ค่ะ นี่ของน้องปุกกี้นะคะ น้องปุกกี้ พี่ลุง พี่ลุงนะคะพี่ลุงก็จะมี24 12นะคะ48 39 23นะคะ บอกหมดแล้วนะคะวันนี้มี6คนนะคะของ น้องอีกคนนึงก็สาวดำไม่ลงนะคะเพราะว่า มันไม่เข้านะคะ นี่เอาแต่พวกที่เคยเข้ามีผลงานนะคะ ขอโทษจ้ะ ของน้องพรก็จะมี6ตัวนะคะ บางวันน้องพรก็ให้5ตัวบางวันให้6ตัว แล้วก็60 68 88 83 84 23น้องนาจะมี79 76 93 23 74นะคะ พี่หนู89 59 80 45 23นะคะ พุกกี้64 60 35 47 63พี่ลุง24 12 48 39 23โอ้ มาแต่ละเจ้าเนาะก็เนาะเอาจดเบิ่งนะก็เด้ออันนี้หวยฮานอยเด้อจ้าผิดถูกไม่ว่ากันนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ อันนี้น้องเขาบอกว่าเขาให้มาใหม่ นะคะอาจจะขอเป็นสะพานบุญแต่ก็ยังไม่เห็น เดี๋ยวนะคะ น้องให้มาใหม่นะคะ เป็นสะพานบุญเดี๋ยวนะคะบอกกันนะ ขอเป็นสะพานบุญด้วยนะคะอ้าวน้องชื่ออะไร อะไรอ่ะโอ้ภาษาอังกฤษอีกแล้ว ภาษาอังกฤษบ่ต้องให้มาเด้อก็เด้อสาวดำอ่านบ่ออกให้มาก็บ่ลงจ้ะจักสิบอกว่าจังไดจักบ่ซื้อหยังเนาะเอาบ่ลงได้จ้ะเด้อ เพิ่นบอกมางวดแรกหรือสิลงให้เพิ่นซะเนาะ ลงให้เพิ่นซะเนาะเพิ่นให้มางวดแรกเอา แล้วก็ฟังคันฟังอยู่ก็ ฮู้เด้อค่ะเด้อว่าให้อัน นั้นมาแน่ค่ะว่าให้ไอ้ บอกพิมพ์มาก็ได้ค่ะใน LINE เป็นภาษาอังกฤษแต่ว่าบอกชื่อมาก็ได้นะคะเด้อ จะได้เว้าถูกค่ะ ต้องเขียนว่าไม่มีชื่อเนาะ 87 83นะคะ 43 24 84นะคะ โอเคจะบอกไปแล้วเนาะเดี๋ยวห้าเพิ่นสิเสียกำลังใจ นางบ่ว่าหยังแต่บอกพิมพ์ชื่อแน่จ้ะ พิมพ์ชื่อมาแน่นางสิได้บอก แฟนคลับถูกค่ะ ขอทุกท่านโชคดีนะคะถือผิดก็บ่ว่ากันเนาะค่ะเนาะ ผู้เฮ็ดก็เฮ็ดผู้ให้ก็ให้เนาะค่ะเนาะขอกำลังแรงใจเด้อค่ะเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นางแหน่เด้อจ้า ก็ มื้อนี้โอ้ยหวยใหญ่หลายพวกมื้อนี้หวยใหญ่ส่งมา ของน้องสาวโคราช ก็ส่งมาของหนุ่มบขส.ก็ส่งมาแล้วเด้อค่ะเด้อ เอ้าโทรศัพท์อีกแล้วเนาะ ตั้งแต่บ่อัดคลิปก็บ่มีผู้โทรมาเลยฮัลโหลจ้า
สวัสดีจ้าพี่สาวดำ
ค่ะว่ายังไงคะ
พี่สาวดำฝันใช่ไหมคะ
ค่ะพอดีพี่อัดคลิปอยู่นะคะฝันก็เล่าให้ฟังไปแล้วนะคะ โอเคจ้า แล้วแต่ดวงบุญวาสนาของไผเนาะท่านผู้ชมเนาะ มักตัวใดก็ใส่ตัวนั้นแหละเด้อท่านผู้ชม เว้าตรงๆแล้วอ้อมค้อมบ่เป็นจ้ะ มักตัวใดใส่มันตัวนั้นโลดเอาหลายๆ ถึงมาให้มัน สว่างเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ <laughs> ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะอ้าวลูกสาวลูกชายก็มานอนเต็มหมดเนี่ยนะเฮ็ดจังไดนี่ <laughs> โอ้ยนางลืมปิดไอ้นั่นซะเนี่ย
ฮอดอ้ายแน่เด้อพ่อดอกตะเลเต
เอาไป จันทบุรีร้อนมาก โอเคเนาะค่ะเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นางแหน่เด้อจ้า จะได้พ้อกันซุมื้อซุมื้อเนาะค่ะเนาะสาวดำพารวยกะ บ่ทันได้ออกไปไสท่านผู้ชมมื้อนี้หวยใหญ่ให้มาหลายเจ้าโพดนางเบิ่งแล้วใน LINE เนี่ย สาวโคราชก็ให้มา หนุ่มบขสก็ให้มานะคะ ของสาวโคราชให้มาแล้วหนุ่มบขสให้มาแล้ว ของสาวกระบี่สาวสกลนครโอ้เยอะแยะเลยค่ะ แล้วนางสิทยอยส่งลงให้เด้อค่ะเด้อหวยใหญ่ค่ะสำหรับหวยฮานอยมื้อนี้นางลงคลิปนี้คลิปเดียวเด้อค่ะเด้อสำหรับผู้ที่เพิ่นถือเพิ่นรอคอยอยู่ค่ะขอให้โชคดีเด้อจ้า